สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์หรือว่างานประจำปีนั่นเอง
แม่มาจะให้เรานะ
อ๋อเหรอคะ
ที่หนูไปอ่ะมันฝนตกแล้วเราก็ต้องกางร่มตอนตอนที่หนูไปตอนนั้นน่ะฟ้ามันร้องอ่ะ
โอเคมาตอนนี้เราก็เดินเข้างานแล้วเรามีของกินเยอะมาก
อยากกินของเล่น
ไหนอ๋ออันนี้ อันนี้ของเล่นน้องแมว นี่ของเล่นน้องแมว
แมวน้องหมา
โอ้หนูไม่มีหนูไม่มีหนูเล่นไม่ได้ค่ะป่าป่า ไปเดี๋ยวเรา โอ้ โหมีลูกชิ้นย่างมี ปลาหมึกย่างมีน้ำแล้วก็มีอาหารถอดลิน อันนี้
แม่น่ารักอะ
น้อง น้องแมวดับกลิ่นป่าป่าเดินเดิน
แม่ปักกี้ปักกี้
ก็เหมือนในรถเราไงมา
ไม่ใช่ดูนั่นปลาหมึก
โอเคโอเคค่ะป่าป่า น้องลลินเขาจะมาให้อาหารกระต่ายค่ะมัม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 โหกินใหญ่เลย น้องหิวหรือเปล่าลินมัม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 โหกินใหญ่เลย อ้าว แบ่งแบ่งกันดิลูก แบ่งให้น้องทุกตัวเลยค่ะ โอ้โหผมหิวแล้วครับผมหิวแล้วครับ ผมหิวมากๆเลย โอ้โห อันนี้ของชอบเลยชอบไหมคะ
ได้ไหม
อันนี้กินไม่ได้ค่ะ
จะให้อะไร
อ๋อน้องกินได้ให้น้องได้น้องกินได้
วุดวุดล่ะ
นี่นี่ให้น้องให้น้อง
จิ๊กจิ๊ก ไม้หนูหด
อ่าน้องกินได้จริงๆด้วย
ตัวนี้ล่ะ
กินได้เฮ้ยดินมันหกอะลูก
ไม่เป็นไร
ทางแม่ล่วง
แม่หนูอยากให้อาหาร
พอแล้วค่ะเดี๋ยวไปข้างหน้าต่อเดี๋ยวไปข้างหน้าต่ออ่ะให้น้อง
อยากให้กระต่าย
โอเค ค่ะ
ขอบคุณ
อ่ะเร็วๆจ้ะไปที่อื่นต่อเร็วๆ มาเร็วๆมา โอเค ไป
จะได้แบบคนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อนี่มีนี่ด้วยนะ
มีตุ๊กตาใครไหม
บิงโกโอ้โห
แม่หนูขอจกได้ไหม
ตุ๊กตาแค่แบตัวเบลอเลย
แม่หนูขอจกได้ไหม
ดูให้ดีนะคะลูกค้านั่งชูมือถือว่าแม่นะยี่สิบห้า
นู่นนู่นไปข้างหน้าดีกว่าไปข้างหน้าดีกว่า มีปลาโป่ง
แม่แม่แม่
ยี่สิบห้าจูมือแล้วยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้านับแล้วก็
อะไรจ้ะอันนี้บิงโกจ้ะบิงโกดูตุ๊กตา
โอ้ จบรอบจาก
โอ
เส้นสุดที่ยี่สิบห้าค่ะ
้ น้องตุ๊กตาเยอะมาก
แม่นี่เขาให้รางวัลจ้ะ
เหรอคะ
เรามาแจ็คพอตกันนะคะลูกค้าแบบนี้เลยสี่ลูกติดกัน
นี่จ้ะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสองนะ
ดูนี่จ้ะปลาหมึกยักษ์จ้ะ
ขอโทษไม่ได้มอง
นี่นะลินปลาหมึกยักษ์จ้ะ
รับใหม่และบัตรเล่นเปิดกันใหม่นะคะลูกค้ารางวัลใหญ่
พ่อลินเขาอยากให้นมเอาขวดหนึ่งค่ะ ขวดหนึ่งค่ะ ไปอ้าว มาเลยค่ะมาเลยจ้าอ้าว <laughs> น้องมาอยู่ข้างนอกได้ไงเนี่ยดูดิ
จะเดินไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วน้องมาขวางทางหนู
โอ้ ดู อันนี้น้องแพะใช่ไหม น้องแพะน้องแพะแบผมหิวแล้วครับ ผมหิวแล้วครับน้องหิวแล้วอ่ะ ไอ้น้องไหนดีอ่ะ
โอ๊ย
เอาเอาเอา เอา
มาได้ครับดอกเดียวยี่สิบบาทครับพี่แตกดอกเดียวได้เลย
เอาเอาเอา ดูนี่ดูนี่
แตกดอกเดียวได้เลยครับดอกเดียวยี่สิบบาท
โอ้ วินทำอะไรเนี่ยดู
หนูไม่ได้จะทำอะไรคะ
โอ้ยน้องมาแล้วน้องอีกตัวหนึ่ง
ปาโป่งได้ครับดอกเดียวยี่สิบบาทแตกแค่ดอกเดียวได้เลย
โอ้ยขวดหลุดเอาหยิบขวดหยิบขวด
มาได้ได้นะครับปาโป่งมาได้จ้า
หยิบขวดขึ้นมา เอาไปเอาให้น้องใหม่
ลูกเดียวยี่สิบบาทครับพี่แตกลูกเดียวได้เลยนะ
วิน
ลูกเดียวยี่สิบบาทแตกลูกเดียวได้เลยนะ
อะไรวะ
เอาดู
ใช่อ่ะ
น้องเดินตาม
ซื้อสามลูกแตกแค่ลูกเดียวก็ได้รางวัลที่ไม่ต้องแตกถึงสาม
เฮ้ย นี่ มาเต็มเลย
เฮ้ย
หมดยังลูก
เฮ้ยแม่หมดแล้ว
หมดแล้วไปคืนหมดแล้วไปคืน
ลูกเดียวยี่สิบบาทครับพี่แตกลูกเดียวได้เลยนะครับลูกเดียวยี่สิบบาท
ไป โอเคน้องก็มาเจอขนมควันขโมงอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมมาแล้วจ้า
ลูกตัวแล้วเข้าเล็กได้เล็ก
อันนี้ของชอบเขาเลยนะเนี่ยขนมควันขโมงเวลาเรากินเข้าไปมันจะมีควันออกจากปากใช่ไหมเนี่ยดูดิโอ้โหลิ้น ว้าว
อันนี้ลูกเดียวเราก็แจกครับลูกเดียวเราให้เข้า
อ่ะ ตั้งใจดูมากจ้า อ่ากินให้เพื่อนๆดูซิมันมีควันไหมโอ้โหพุ่งเลยครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห
ตัวเลยเข้าเล็กได้เล็ก
โอ้โห
โบลูกเดียว
ไอ้หุยโอ้โห โอ้โหพอแล้วจ้ะ
ลูกตัวเลยพี่
ป่ะป่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูอย่างอื่นต่อมาโซนของเล่นเฮ้ยมีตักปลาด้วยตักปลาแล้วก็มีม้าหมุน
อยากเล่นปูนบัตเตอร์ก่อนได้ไหมอ่ะ
ชิงช้าสวรรค์ มีรถไฟ มีรถไฟด้วยดูเพื่อนๆเขาเล่นรถไฟ
ปูนบัตเตอร์ก็มีนะ
นี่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 ดูดูดู ว้าวของเล่นเต็มเลย อ๋อมีมีระบายสีปูนปลาสเตอร์
อยากระบายสี
อ้าวตอนนี้เขาก็มาเจอของเล่นที่เขาโปรดปรานมากนั่นก็คือบ้านลมนะคะ <laughs> น้องลลินชอบเล่นบ้านลมมากเลยไหนมันไหนมาแล้วจะมาแล้วโอ้โห ปีนขึ้นสูงสูงสไลเดอร์ได้ไหมล่ะอ้าวกระโดดแสลงเลยเดี๋ยวเพื่อนเหยียบนะ <laughs> ไปเลยจ้ะ อ้าว ขี่น้องผีเสื้อเหรอ <laughs> ระวังโดนน้องนะลูก
มันจะตก
ว้าวโอ้ระวังระวังค่ะ
แม่มาดูตรงนี้นะ
อ้าวน้องละลินหายอ๋ออยู่นี่นี่เอง ก็ขึ้นแสดงเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาเดินเดินซื้อของกินกันต่อใช่ไหมพี่ดา ให้หันหน้ามาสิ โอเคไปนักแสดงเราหิวแล้วเพราะว่าเพราะว่าตอน ตอนที่จะแสดงเขาบอกว่าคุณครูไม่ให้กินเดี๋ยวสีลิปหลุด <laughs> ตอนนี้กินได้ทุกอย่าง
อย่างหนึ่ง
ตอนนี้กินได้ทุกอย่างเลยจ้ะ <laughs> นี่มีหมูกระทะด้วยนะมีหมูกระทะด้วยมีชุดละหนึ่งร้อยอ๋อมีชุดละสามเก้าหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อย โอ้ น่าอร่อย
ต้นเพียง
ไปค่ะไปเดินค่ะเดิน
นั้นอร่อยได้ทั้งครอบครัวสั่งกี่ชุดก็ได้
นี่ไง มีหมูกระทะ
หรือจะสั่งชุดพิเศษชุดใหญ่เราเต็มที่เต็มใจให้บริการ
ไป เอา
ต้นตำรับหมูย่างเกาหลีที่ทุกท่านคุ้นเคยกันดีสิบกว่าปีที่
ไปจ้ะ พี่ดาเขาอยากถัง
น้องเก๋
ถังหูลู่
น้อง
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นถังหูลู่นะ แต่เรากำลังเดินหาถังหูลู่ให้พี่ดาอยู่
หนังหูลู่อะไรอ่ะ
ถังอะไรอ่ะ ถังอะไรพี่ดา
หนังหูถูกแล้ว
ถังหูลู่
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
นั่นหนอจับหมาอยู่
ตัวอะไร ทำไมนิ่งจังเลยอ่ะตังจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
อ่ะขยับได้ด้วย
พิน ไหนแม่ไม่เห็นเลย
นั่นน่ะ
ไม่เห็น
นี่ไง
อ๋อนั่นเหรอ อ้าว เฮ้ยพี่เขาทำอะไรอ่ะ อ่ะให้พี่ให้พี่ เอาไปให้พี่ไป เอาให้พี่เขานะคะ
ไปด้วย
เดินเดินเดิน โอเค โอเคค่ะเอายกมือบ๊ายบายด้วย โอเคป้าเดี๋ยวเราไปเดินต่อไปชิมแล้วอ่ะพี่ดาเป็นยังไงไหน แข็งอ่ะก็กัดกัดให้กัดให้เพื่อนๆดู โอ้โห โอ้ น้องลินกินอะไรคะน้องลินกินสตรอเบอรี่ล้วนเลยค่ะไป หยิบเอา
เชิญครับแวะเข้ามาทางนี้
หยิบเอาไม้คนละอันหยิบไม้คนละอันลูก
กับน้ำสับปะรดแลเกล็ด
โอเค อ่ะหยิบถาดหยิบถาดย่างอ่ะโอเคจะเอาไหน
ลิ้นจี่เกล็ด
พี่ดิน
น้ำ
ลินเอาใส่กับพี่ดาค่ะ
น้ำส้มเกล็ดหิมะ
ลินดูอย่างอื่นก่อนเดินดูก่อนลูก
เลือกดื่มหวานเย็นชื่นใจทุกแก้วในราคาแค่แก้วละยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นยี่สิบบาท
ไปไป อ่าให้พี่ให้น้องอ่าพี่ดาตักให้ เอาอย่างละชิ้น เอาอย่างละชิ้นสองชิ้นก็พอลูก อ่าตอนนี้เอาอะไรคะ เยลลี่ลูกตา ถึงไหมอะลูก นู่นข้างล่างก็มีพี่ดาอยู่ฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้นก็ไปเอาต่ำๆก็ได้ล่ะ <laughs> ไปไปไป อุ้ย นี่ไงเยลลี่ลูกตาโอ้โหเด็กคนนี้เอาแต่
หนูเอาเป็นไฟแล้วก็ยำอันนี้ด้วยนะ แม่มันไม่มีของหนูเลยมีแต่ของ
อ่าน้องพอหรือยังคะให้พี่ดาด้วย
ยังไม่พอค่ะ
โอ้เยอะมากเลยนี่เป็นของชอบของเด็กเลยนะเนี่ย เฮ้ยเอาแค่นิดนึงพอค่ะเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอ
แม่หนูเดี๋ยวหนูไปเอาวันหนึ่งเดี๋ยวหนูมา
อ่ารอน้องก่อนรอน้องก่อนนะ อ่าโอเคพอให้พี่ดาด้วยลูก อ่าไป